มาแล้วโต้ เอ้ย stream สองเกมเลยเอ้ย stream สองแอปเลย จะพาเกมหลุด ทำไรโต้
มีหวานใจ
เฮ้ยโต้มีแฟนเหรอ
เอ้ยหวานใจเฉย
เฮ้ยเอาเรื่อง
หล่อด้วย
หวานใจเจอหวานเจี๊ยบหรือเปล่า
หวัดเจีย
<laughs>
เอาเนี่ยมันเป็นอีกแล้วเนี่ย
คอมกาก
เนี่ยเป็นเหมือนที่เองเคยเป็นอะโต้ H H V C I enable อะ เอาไปทำไงอ่ะ
อะไรไม่รู้
เอาทำไงดี H V C I
อ่านไม่เข้าดิพี่เข้ารู้ไม่ใช่เหรอ
ไอ้ข้ามอยู่ไหนไม่รู้ไง
<laughs> โทรถาม จริงหรือเปล่า ไม่หรอกไม่ตีมเร็ว
ตีมอยู่เหรอ
ไม่ไม่ ไม่รู้ ไม่ตีมไม่ตีม ตีมดึกๆหน่อย